จากเดินบ่ได้ สภาพจากย่างบ่ได้ตัวนี้ แขนขา ใส่แรงได้หมดใส่งานได้หมดเลย ใส่ถุงเท้าเองแล้ว นั่นเห็นบ่ แต่ก่อนแขนขาอ่อนแรง ตอนนี้ใส่ถุงเท้าเองได้นะครับ นี่ภรรยาดูแลอย่างดี กลางคืนก็เช็ดตัวให้
บ่ดีจักสิเฮ็ดจังไดล่ะเนาะ มันนี่อยู่นำกันล่ะเนาะ
แต่ก่อนย่างได้บ่
ย่างกับพ่อกระเตะกระตะนี่แหละ
คือเด็กน้อยหัดย่างบ่
แม่น
เดี๋ยวนี้เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
เป็นก็สิไข้แน่อยู่ดอกติ
แน่กลางคืนเป็นได
เออมันก็อยู่ซื่อๆ
<laughs> ครับ ตอนนี้ซอยเหลือเตียงได้หมดซุอย่างครับ แต่ยังบ่ทัน 100% เกือบ 100% แล้ว นี่คือ
99บ่ได้เพิ่นว่า
ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งที่กินยาหมอเส็ง ดูการเดินดูการเดินเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเดินให้ดู
เพิ่นนั่นไทยไว้หยังว่ามันตอนมัน
เนี่ยเดินมาแล้ว
เพิ่นเทือนบักหุ่งแหม
นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินอย่างคล่องเลย โอ้ใส่เสื้อเองได้ จากแตะก่อนใส่เสื้อบ่ได้ใส่กางเกงบ่ได้ เดี๋ยวนี้ย่าง ขุดบักจกแล้ว เหลือแต่งานกลางคืนนั่นบ่ อย่าพึ่งเด้อ
เออค่ะ
เนี่ยใส่เสื้อเองได้ครับ
เออแม่นอยู่แม่น
โอ้สุดยอดขอบคุณยา หมอเส็งนะครับ ที่ทำให้คนหนึ่งได้ ชีวิตใหม่